สิ่งที่คุณควรรู้เกี่ยวกับ Butt Weld Fitting ภายใน หนึ่ง นาที ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โรงกลั่นน้ำมัน โรงไฟฟ้า ซึ่งคุณอาจจะเป็นผู้รับเหมาจัดซื้อ Engineer หรือ Material Controller คุณเคยสงสัยไหมครับว่า Butt Weld Fitting คืออะไร ใช้งานอย่างไร รูปทรงอะไรบ้าง วัสดุที่นำมาผลิตคืออะไรบ้าง มีขนาดและเกรดอะไรบ้าง และเขียนสเปคยังไงให้ถูกต้อง วันนี้ผมสรุปสั้นๆ เรื่องของ Butt Weld Fitting มาเล่าให้ฟังครับ Butt Weld Fitting คืออุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับต่อชนที่ปลายท่อ ขนาดของ fitting ชนิดนี้มีขนาดตั้งแต่ หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว ถึง สี่สิบแปด นิ้ว หรือมากกว่า ความหนาของ fitting จะต้องมีขนาดเท่ากับความหนาของท่อที่นำมาใช้ วัสดุของ fitting จะมีตั้งแต่ carbon steel ธรรมดา stainless steel และ material alloy เกรดต่างๆ รูปทรงของ fitting จะมีดังนี้ครับ ผมได้ขึ้นภาพไว้ให้แล้วครับ มีทั้งแบบมีตะเข็บและแบบไม่มีตะเข็บ และสุดท้ายการกำหนดสเปค สามารถเขียนตามตารางที่ผมขึ้นภาพไว้ให้ได้เลยครับ ท่านใดที่อยากสอบถามเรื่อง Butt Weld Fitting เกรดวัสดุ Special Alloy โทรมาปรึกษาผมได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาด้วยตัวเองครับ